สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Veggie Fusion ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้พูดคุยกันตั้งนาน ค่ะ ฟ้าก็มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอาหารนะคะ ช่วงนี้ฟ้าก็จะถ่ายคลิป แถวที่ฟ้าไปหรือว่าแถวที่ฟ้าทำงานอยู่ที่แถวสันตินี่แหละค่ะ ค่ะ วันนี้ฟ้าจะมาพูดเรื่องหัวข้อนะคะ ฟ้าเป็นนักมังสวิรัติแบบไหนนะคะ บางคนก็สงสัยว่าฟ้าเป็นนักมังสวิรัติแบบไหน บางครั้งก็ทานนม บางครั้งก็ทานไข่ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ ค่ะ ฟ้าจะเกริ่นคร่าวๆนะคะ มังสวิรัติมีหลายแบบนะคะ ค่ะ ฟ้าจะพูดบริสุทธิ์เลยค่ะ แบบที่บริสุทธิ์ก็คือจะไม่เบียดเบียนสัตว์เลยค่ะ แม้แต่น้ำผึ้ง นม ไข่ อะไรเงี้ย อะไรที่เกี่ยวกับสัตว์จะไม่เอาเลยนะคะ อันนี้คือบริสุทธิ์นะคะ คราวนี้เราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงเนาะ เราก็เพิ่งเริ่มหรือว่าอยากจะไปถึงจุดนั้น เราก็ค่อยๆไปนะคะ อันนี้ฟ้าแชร์ของฟ้านะคะ ฟ้าก็เริ่มจาก ลดละเลิกนะคะ ฟ้าก็จะเริ่มแบบว่าเหมือนขั้นบันไดอะค่ะ ฟ้าก็จะค่อยๆไป จะค่อยๆเอาออกทีละเรื่องทีละเรื่องทีละอย่าง สิ่งที่ฟ้าอยากจะสื่อหรือว่าอยากจะทำให้ทุกคนที่เห็นนะคะ เป็นนักมังสวิรัติไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ อยู่ที่ไหนก็ มันก็สบายถ้าเราไม่มีปัญหา ถ้าเราปรับตัวเข้ากับ สถานที่เราอยู่นะคะ หรือว่าผู้คนที่เราอยู่ด้วย ฟ้าก็จะเป็นสายแบบสบายๆ ไม่ได้เคร่งมากนะคะ เวลาฟ้าอยู่บ้าน ฟ้าก็จะทานบริสุทธิ์นะคะ หรือว่าอยู่แถวสันติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะมีร้านอาหารเจ ร้านอาหารมังเยอะเนาะ ฟ้าก็จะทานบริสุทธิ์ แต่ถ้าฟ้าไปข้างนอกไปเจอเพื่อน หรือว่าไปเจอเพื่อนที่ยังทานเนื้อสัตว์อยู่ ฟ้าก็จะมีอนุโลมส่วนผสมบ้างนะคะ ฟ้าก็จะทานพิซซ่ามังสวิรัติ ก็จะมีแบบ มีนม มีเนย จะทานก๋วยเตี๋ยว ฟ้าก็สั่งเส้นกับ ผักอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอนุโลมน้ำซุปบ้าง ก็ประมาณนั้นนะคะ ฟ้าเป็นสายสบายๆนะคะ ไม่ได้เคร่งมากนะคะ ฟ้าก็อยากให้เพื่อนๆนะลองหันมาทานดู ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ วันพระวันเกิดหรือว่าหนึ่งมื้อก็ได้ค่ะ มันจะดีต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของเรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ลองดูว่ามันเปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดี ฟ้าว่ามันยากแหละ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจอย่างเงี้ยเนาะทำได้ ฟ้าเชื่อว่าทำได้ค่ะ แต่สำหรับฟ้าสายอะไรก็ดีทั้งนั้น ก็มีหลายสาย มีสายเจ สาย vegan อะไรอย่างเงี้ยค่ะ vegan ก็มังสวิรัติบริสุทธิ์เลย ก็ จะทำศีลข้อหนึ่งได้เลยนะคะ ถ้าใครทำได้นะคะ แม้แต่กระป๋องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่เอาเลยที่มันเกี่ยวกับหนังสัตว์ ก็จะไม่เอาของสัตว์ แม้แต่เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสัตว์ก็จะไม่เอาเลย ถ้าทำได้นะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบยังไม่ถึงขั้นนั้น เราก็ค่อยๆก้าวไปก็ได้ ค่อยๆเอาออกทีละเรื่องทีละเรื่องเนาะ อย่างเช่นฟ้าอย่างเงี้ยที่เป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าสภาพแบบนี้ได้ไม่ได้ง่ายนะสำหรับฟ้านะ เมื่อก่อนอย่างเช่นทรงผมอย่างเงี้ยฟ้าก็เมื่อก่อนจะผมยาวชอบทำสีอย่างเงี้ย อันนี้ก็หลายปีเหมือนกันกว่าจะได้แบบ ไม่ทำสีแล้วแบบ ธรรมชาติแบบนี้ก็ใช้เวลานานกว่าจะเอา แป้งกว่าจะเอาอะไรที่เกี่ยวกับหน้าตาออกค่อนข้างใช้เวลานะคะ กว่าจะกลับมาสภาพเดิมที่เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่าฟ้ารู้สึกว่าฟ้าชอบแบบนี้มาก ไม่ได้ว่าใครนะคะ ฟ้าแชร์ของฟ้านะคะ อย่างเช่นผมเงี้ย เมื่อก่อนอ่ะฟ้าจะใช้เวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ทุกวันเนี้ย น่าจะแบบอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็อาจจะมีทาแป้งฝุ่นเล็กน้อยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาที 20 นาทีประมาณนั้น แล้วก็มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่น เยอะแยะเลยค่ะ มีเวลามากขึ้นนะคะ ก็อยากให้แบบลองดูอะ สำหรับฟ้ามันสบายมากเลยแบบสระผมอะไรอย่างเงี้ยก็สระได้ทุกวันนะคะ แบบผมสั้นเนาะมันก็เป่าแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้ว หน้าตาก็แบบไม่ต้องอะไรมาก บางครั้งอะเราคิดเองว่าเวลาเราไม่แต่งหน้า ผมไม่ยาวเราจะไม่สวยหรือว่าจะไม่เข้ากับหน้าเราไม่จริงอะ เราคิดเองนะคะ ฟ้าคิดว่าคนอื่นไม่ได้สนใจเราหรอก ทุกคนน่ะสนใจแต่ตัวเอง แต่ว่าเราคิดเองคนอื่นจะมองเราไม่สวยอย่างงู้นอย่างนี้ ให้มั่นใจนะคะ ให้มั่นใจ ให้สวยแบบธรรมชาติ หรือว่าสวยแบบอะไรที่ไม่ได้ปรุงแต่ง อะไรที่มาจากธรรมชาติ ฟ้าว่ามันดีทั้งนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนนะคะ อันนี้ฟ้าแชร์ของฟ้า ก็คือแบบมันยากอะที่ผู้หญิงที่จะเอาออกแบบ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยเป็นของที่ผู้หญิงชอบอยู่แล้ว จะออกแต่ละเรื่องอะมันยาก อันนี้ฟ้าลองกับตัวเองแล้วว่ามันยาก ฟ้าอยากให้ทำไปเป็นเรื่องๆนะคะ คืออะไรที่แบบยิ่งเรามีน้อยอ่ะมันจะสบายค่ะเราจะสบายอย่างเช่นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามีน้อยชุดนะคะเราไม่ต้องเสียเวลาเลือกเสื้อผ้านานแป๊บเดียวแล้วมันไม่มีให้เลือกนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเราก็เนี่ยเราก็ใส่เราก็ไปแล้วถ้าเรามีเสื้อผ้าเยอะอย่างเงี้ยโอ๊ยกว่าเราจะเลิกได้แล้วโอ๊ยใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง ถอดลองถอดลองอันนี้ไม่สวยอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยอันนี้เข้าไม่เข้าโอ๊ยกว่าจะได้ใช้เวลานานมากทุกวันนี้ฟ้าสบายขึ้นเหมือนไม่ใช่ว่าเสื้อผ้าไม่เยอะก็เยอะอยู่แต่ว่าเหมือนแบบ มันลดน้อยลงอะค่ะมันก็แบบ เลือกได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยแต่งใส่แล้วก็ไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลามมาถึงทรงผมลามมาถึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะค่ะต้องศึกษานะคะ ต้องศึกษา ต้องศึกษาจริงๆค่ะไม่ใช่ว่าแค่แบบ เลิกเนื้อสัตว์ได้แล้วสบายแล้วก็สบายจริงแหละแต่มันมีอะไรที่สบายมากกว่านั้นอีกนะคะถ้าเราอยากเห็นที่มันเป็นรายละเอียดมากกว่านี้หรือว่า แต่ว่าฟ้าก็ยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะฟ้าก็ค่อยๆทำทีละเรื่องทีละอย่างวันละเล็กวันละน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกไปรายละเอียดมันเยอะนะคะ แค่ไม่ทานเนื้อสัตว์มันเป็นศีลข้อหนึ่งเองนะคะมันยังมีหลายหลายข้อที่เราต้องศึกษาแม้แต่ศีลข้อหนึ่งก็มีรายละเอียดเยอะ อยากให้ศึกษาแล้วก็แบบฟังครูบาอาจารย์เนาะอาจารย์เราสอนมายังไงนะคะเราก็เอามาปรับใช้กับชีวิตนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ก็หวังว่าจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าก็เอามาฝากเท่านี้เอามาแชร์เท่านี้นะคะ ถ้ามีโอกาสหน้าฟ้าจะเอามาแชร์อีกนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย